ใครจะไปรู้ครับว่าที่ 300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีที่พักที่เที่ยวที่มันว้าวได้ขนาดนี้ ที่นี่เลยครับ เป่าเป้ยเฮาส์ฟลอริดาพูลวิลล่า300 ยอด บ้านพักสไตล์มินิมอลหลังใหญ่บนเกาะส่วนตัวกลางน้ำ พื้นที่กว้างขวาง บรรยากาศดี พร้อมวิวภูเขา 300 ยอด และธรรมชาติที่ล้อมรอบแบบนี้ บ้านหลังนี้ครับ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 1 ห้องโถงใหญ่และห้องครัว ที่ทุกพื้นที่ของบ้านเนี่ยจะเห็นวิวกันแบบจุกๆเลย พักได้สูงสุดกันถึง 16 คน เหมาะกับทริปครอบครัวและเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้ enjoy กันที่นี่ มีสระว่ายน้ำที่เป็นระบบน้ำเกลือ มีเรือคายักให้พายรอบๆเกาะ กิจกรรมแน่น ๆ กันไปเลย แถมยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้เราได้ไปเช็คอินด้วย และอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือทุ่ง 300 ยอด ฝั่งบ้านเกาะไผ่ ที่เบื้องหลังเนี่ยคือวิวของเขา 300 ยอดตั้งตระหง่าน เหมือนเราเข้ามาในหนังเรื่องจูราสสิกพาร์คกันเลย ค่าเรือเนี่ยคนละ 600 บาท นั่งได้ 4 คน เราจะได้ชมธรรมชาติ 2 ฝั่งคลองตอนเย็นๆ และบรรยากาศเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามาในช่วงหลังฝนตกเนี่ยสวยมากๆ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือบริเวณถ้ำเขาจูบกัน เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของ 300 ยอด ที่เมื่อเรามาแล้วเนี่ยคนขับเรือเขาจะเอาเรือเข้าไปจอด และให้มองออกมาเนี่ยเห็นหินของผนังถ้ำเนี่ยลักษณะคล้ายๆ คนกำลังจูบกัน ยิ่งถ้ามาในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเนี่ยเราจะได้ภาพที่สวยงามมากๆ ใครที่เคยไปมาแล้ว หรือมีที่เที่ยวแบบนี้อยากจะแนะนำเนี่ยก็มาคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์กันหน่อยนะครับ